สวัสดีพวกเราทุกคนนะคะ ครูสิตากำลัง จะใกล้ถึงนะคะ บ้านแล้วนะคะ อยากจะมาส่งพลังปาฏิหาริย์ให้กับพวกเราทุกคนนะคะเผอิญ ดูลูกๆของครูสิตานะคะ เขาประสบความสำเร็จกันจับเงินล้านกันส่งพลังทีมกันแล้วรู้สึกไฟลุกค่ะ อยากจะมาส่งพลังปาฏิหาริย์ให้กับพวกเราทุกคน ได้เจอปาฏิหาริย์ในค่ำคืนนี้นะคะ ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะมาถึงสิ่งดีๆจะได้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน ครูไม่แน่ใจว่าภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดหรือเปล่านะคะ แต่ครูบรรจงสร้างให้กับพวกเราทุกคนได้เจอปาฏิหาริย์เช่นเดียวกันกับครู แล้วก็ลูกศิษย์ของครูทุกๆคนด้วยนะคะ เช็คภาพเช็คเสียงให้ครูหน่อยนะคะ เออภาพไม่เป็นไรเสียงอะชัดไหมลูก <laughs> ใครยังไม่หลับก็โชคดีนะ ปกติครูก็หลับแล้วนะคะ ครูวันนี้สามีครูน่ารักมากเลยนะคะ พาครูสิตาไปช้อปปิ้งนะคะ ตั้งแต่ห้างเปิดยันห้างปิดเลยนะคะ และเราก็ยังอยู่ในรถกันอยู่นะ แต่ว่าเมื่อกี้ครูเพิ่งดูคลิปนะคะ ครูวิภาพรนะคะ แล้วก็ ที่พาทีมงานนะคะ ครูศรีรักษ์ครูเอี่ยวนะคะ ขึ้นรับกำไรอาทิตย์เดียวหลักล้านนะคะ แล้วก็สร้างทีมกันนะคะ ส่งต่อความสำเร็จกัน เหมือนที่ครูส่งต่อให้กับพวกเราทุกคนได้ประสบความสำเร็จจับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านปลดหนี้ปลดสินกันมากมายค่ะ ครูเลยรู้สึก เราเองเวลาเราให้ใครไปอะค่ะ เราก็มักจะได้รับการกระตุ้นกลับมาเช่นเดียวกันนะคะครูดูเขาเขาก็กระตุ้นครูเหมือนกันนะคะว่า ความสำเร็จที่มันเป็นปาฏิหาริย์แบบบริสุทธิ์นั้นมันสามารถเกิดขึ้นได้กับพวกเราทุกคนเลย และอีกอย่างหนึ่งครูก็คิดถึงพวกเราทุกคนด้วยนะคะ จริงๆก็ แอบบอก สามีนะคะ พี่เพอว่ากลับไหม <laughs> จะกลับมาไลฟ์สดนะคะ แต่ว่า วันศุกร์นะคะ แล้วก็ครูอยู่พารากอนด้วยนะคะ พี่เพอก็เลยบอกว่า เออ วันนี้พักผ่อนพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อยากให้เราแบบ คือครูชอบทำงานนะคะ พี่เพอก็อยากให้ครูรีแลกซ์ให้ได้ใช้ชีวิตบ้างน่ารักมาก เห็นไหมคะ ครูเองก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์ในชีวิตครูได้ ครูไม่เคยเกิดมาแล้ว มีใครดูแลครูเหมือนเจ้าหญิงขนาดนี้เลยนะคะ ทั้งชีวิตที่ครูมีความรักมา ครูไม่เคย รู้สึกว่าครูเติมเต็ม ได้มากขนาดนี้นะคะ ครูไม่เคยรู้สึกว่าครูมีคนคนหนึ่งที่ อยู่เคียงข้างครูได้ในทุกๆอย่าง จริงๆ และรักในสิ่งที่ครูเป็นจริงๆนะคะ ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับเราเมื่อ เมื่อเราเปิดใจที่จะรับมัน ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้นกับพวกเราแค่เรื่องเงิน เรื่องความสุข เรื่องการงาน จริงๆแล้วปาฏิหาริย์สามารถ เกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความรัก ความสุข สุขภาพ หรือการแบ่งปันคืนสู่สังคม สามารถเกิดขึ้นพร้อมๆกัน หรือไล่เรียงกันมาได้ โดยที่ คุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่าสิ่งไหนจะมาก่อนกันนะคะ ครูจึงอยากจะมาส่งปาฏิหาริย์ ให้กับพวกเราทุกคนได้พบเจอนะคะ ตั้งแต่วินาทีนี้เลยที่ได้ฟังครูสิตานะคะ จน ตลอดไปที่คุณยังได้ยินคลิปนี้อยู่ เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่มาบรรจงสร้างให้กับพวกเราทุกคนที่หน้าเพจครูสิตา ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะ ลองเล่าให้ครูฟังหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องราวนะ นี่ก็เริ่มเข้าเรื่องมานิดนึงละ อยากรู้ค่ะว่าวันนี้พวกเราได้สังเกตเห็นปาฏิหาริย์อะไรในชีวิตพวกเราบ้าง คุณได้สังเกตหรือเปล่าว่าปาฏิหาริย์มันอยู่รอบตัวเรา คุณได้สังเกตหรือเปล่าว่าปาฏิหาริย์ โอบกอดเราอยู่ตลอดเวลา คุณได้สังเกตหรือเปล่า ว่าจักรวาลแห่งนี้ เขาส่งหลักฐานที่เป็นปาฏิหาริย์มาให้กับคุณตลอดเวลาเลยนะ คุณได้สังเกตหรือเปล่า ว่าหนึ่งสมองสองมือของคุณเนี่ย สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้จริงๆ คุณได้สังเกตหรือเปล่าว่ามีผู้คนมากมายที่เขาก็ได้รับปาฏิหาริย์เช่นเช่นเดียวกัน คุณได้สังเกตหรือเปล่า ว่าสิ่งดีๆมันเริ่มเกิดขึ้นกับคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อคุณเป็นนักสังเกตการณ์ด้านดี ได้สังเกตกันหรือเปล่าคะ ครูรักพวกเราทุกคนมากนะคะ แล้วก็ มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่ จะช่วยทุกคนให้มีชีวิตที่ ดีขึ้นนะคะ จนกว่าครูจะตายจากโลกใบนี้นะคะ นั่นคือแรงปรารถนาของครูที่ครู ตั้งใจที่จะ ทำมัน แล้วก็ส่งต่อ ให้กับลูกศิษย์ตลอดเวลาเลยว่าช่วยคนนะลูก ให้คนนะลูก มาช่วยครูช่วยคนนะลูก ครูไม่ได้เกิดมาเป็นอมตะที่จะมีชีวิตอยู่ อีกพันปีนะคะ แต่ครูก็มีชีวิตอยู่ แบบพวกเราทุกคนนี่แหละค่ะ ก็ไม่รู้ว่าวันไหนที่ครูจะจากไปจากโลกนี้เหมือนกัน ปาฏิหาริย์สำหรับครู มันเริ่มต้น จากตัวครูค่ะ วันนี้ถ้าเรากำลังพยายามมองหาปาฏิหาริย์ภายนอก อย่างเดียว แน่นอนค่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้ แต่ มันไม่สามารถ รับส่งมอบ แบบโดยตรงได้ หากเราไม่ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วปาฏิหาริย์ต้นเหตุของปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นจากตัวเรา ดังนั้น สิ่งที่มันทำให้ครูรู้สึกว่าครูได้รับปาฏิหาริย์ทุกๆวันหนูรู้ไหมว่า ครูอมยิ้มทุกวันเลยค่ะที่ครู ลืมตามาแล้วยังเห็น สามีของครูหรือแม้กระทั่งร่างกายของครูเองที่ครูยังมีชีวิตอยู่ ครูจะบอกรักร่างกายครูทุกๆวันเลยค่ะว่า ขอบคุณที่เขา ยังให้ลมหายใจครูได้สร้างสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณ หัวใจของครูที่ยังเต้นแล้วก็ทำงานเพื่อครูอยู่ค่ะ ครูรู้สึกว่ามันเป็นปาฏิหาริย์แห่งชีวิต สุดๆเลยนะคะไม่ได้แบบว่ารู้สึกเล่นๆเลยเพราะว่า ในขณะที่เราลืมตาตื่นนะคะบนโลกนี้ มันมีใครบางคนที่เสียชีวิต ไปเรียบร้อยแล้ว แต่เราได้รับมอบโอกาสในการมีชีวิตอยู่ต่อ สำหรับครูนี่มันสุดยอดมากเลยนะคะ นั่นคือปาฏิหาริย์ที่หนึ่งที่ ครูซาบซึ้งใจครูไม่ใช่แค่ขอบคุณนะคะแต่ครูรู้สึกซาบซึ้งใจในการมีชีวิตอยู่ของครูจริงๆ ดังนั้นวันนี้ พวกเราทุกคนคะ เราเคยซาบซึ้งใจในการมีชีวิตอยู่ต่อของตัวเองหรือเปล่าคะ ความซาบซึ้งใจของครูนั้นมันไม่ได้เกิดจากแค่การที่เรามีชีวิตอยู่ต่อหรือเรามีลมหายใจเท่านั้นนะคะ ครูยังลามความซาบซึ้งใจนั้น ไปยังครอบครัวของครูที่ พวกเขาเหล่านั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อเหมือนกันค่ะ และครูก็แอบจินตนาการ ว่าถ้าวันหนึ่ง ครูจากไปจากโลกใบนี้พวกเขาจะมีชีวิตอยู่ต่ออย่างไร หรือแม้กระทั่ง ถ้าเขาจากไปจากครู เราไม่ได้ลืมตาตื่นมาเจอกันแล้ว ครูจะทำอย่างไร ครูไม่รู้สึกเสียใจเลยค่ะ ทำไมรู้ไหมคะ เพราะครูใช้ปาฏิหาริย์แห่งเวลาที่มีอยู่ คุ้มค่ามากเลยค่ะ ในทุกๆวันค่ะ ครูใช้เวลา ในการช่วยคนในการดูแลครอบครัว ในการทำความดี อยู่ตลอดเวลาค่ะ ครูกล้าพูดว่าครูทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ในทุกๆวันค่ะ ครูกล้าพูดว่า ครูใช้เวลา แห่งปาฏิหาริย์ ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับครู หรือว่าครอบครัวของครูอะค่ะ ครูไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าเสียใจ เพราะครูรู้สึกว่ามันเป็นการจากไปเพื่อเริ่มต้นสิ่งที่ดีกว่า กลับกันค่ะ ถ้าวันนี้ครูไม่ได้ใช้ทุกวินาทีที่ครูเหลืออยู่ แบบรู้คุณค่าว่านี่คือปาฏิหาริย์นะที่เรายังเหลือเวลาอยู่ ครูคงรู้สึกเสียใจมากเลยค่ะ ที่ครอบครัวครูจากไปจากโลกใบนี้ หรือแม้กระทั่งตัวครูเอง ถ้าครูจากไป โดยที่ครูใช้เวลาไม่คุ้มค่า มัวไปลงทุนอยู่กับความทุกข์ ความโง่เขลาเบาปัญญา ในความคิดที่เป็นกับดักทำให้ตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลย ครูคงรู้สึกเสียใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ครูใช้ปาฏิหาริย์แห่งเวลาที่เหลืออยู่ ได้อย่างคุ้มค่า ทุกหยด ทุกวินาทีค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ครูสร้างปาฏิหาริย์ในชีวิตในช่วง แปด เดือนแรกนะคะ ครูเป็นคนหนึ่งที่ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งตลอดเวลาเลยค่ะ ครูสร้างปาฏิหาริย์ด้วยกฎแห่งการเฉพาะเจาะจงค่ะ ครูต้องการดึงดูดพลังงานดีๆขั้นสุด ครูต้องการดึงดูดสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับครูแบบรวดเร็วค่ะ ครูปรารถนาและเชื่อใจค่ะว่าสิ่งที่ครูบรรจงสร้างเนี้ย มันจะเกิดขึ้นอย่างจริงแท้แน่นอน ตราบใดที่ครูยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งค่ะ ถ้าเราถามว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับครูคนเดียวหรือเปล่า ครูบอกไม่จริงหรอกค่ะ ปาฏิหาริย์มันสามารถเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนอย่างจริงแท้แน่นอนค่ะ ถ้าเราสามารถที่จะยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่ง ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่ง คือการที่เรามีความสุขตลอดเวลา ปิติสุขตลอดเวลา บอกรักขอบคุณตลอดเวลา กตัญญูรู้คุณตลอดเวลา เป็นคนดีด้วยกายวาจาใจตลอดเวลา บ้านในความสุขไร้ขีดจำกัดตลอดเวลาอะไรก็ได้ค่ะ ช่วงจังหวะนี้เราอาจจะอิ่มเต็มเหมือนที่ครูกำลังสอนเราอยู่ตอนนี้ ครูอิ่มเต็มและปิติสุขมากๆ ครูก็เชื่อว่าเรารับรู้ได้ ครูไปเดินห้างไปช้อปปิ้ง ครูรู้สึกว่าครูมีความสุขร่าเริงเบิกบานบ้ามากเลย เห็นไหม ตอนที่ตื่นเช้ามาค่ะ ครูซาบซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง เห็นไหม เราสามารถยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งได้ในทุกเวลาค่ะ เพียงแต่อาจจะยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งคนละอารมณ์กันแค่แค่นั้นเอง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ ครูเกิดปาฏิหาริย์ซ้ำแล้วซ้ำอีกในชีวิตค่ะ และครูสามารถนำพาลูกศิษย์ทุกคนที่ยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งค่ะ เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ บางคนจากเจ็บป่วยเป็นมะเร็ง หายจากโรคร้ายค่ะ บางคนจากนอนเป็นผักแล้ว ก็ลุกขึ้นมา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาเดินได้ค่ะ บางคนจากไทรอยด์เป็นพิษค่ะ ไปตรวจ ไม่ต้องกินยารักษาไทรอยด์อีกแล้ว บางคนค่ะ ลูก เรียนหนังสือไม่เก่งค่ะ กลายเป็นนะคะ ได้เจอครูสิตา ลูกได้เรียนหนังสือเก่ง ปาฏิหาริย์ที่มันเกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดจาก เขาเลือกว่าจะให้เกิดขึ้นกับใครค่ะ
ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา
แต่ มันเกิดขึ้น เพราะคนคนนั้นบรรจงสร้างชีวิตตัวเองค่ะ
มุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่า
ดังนั้น วันนี้ ถ้าเราถามครูว่า ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับเราจริงๆไหม ครูขอยืนยันตรงนี้ว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับเราจริงๆค่ะ ถ้าเราเข้าใจในสิ่งที่ครูสอนค่ะ และสิ่งที่ครูขาดไม่ได้เลยในการสร้างปาฏิหาริย์ของครูนะคะ ในทุกๆวันเลย คือครูจะไม่เอาเวลาช่วงที่เราเผลอคิดเรื่องอื่นนะคะ คุณเคยเป็นไหมคะ ช่วงเผลอๆเนี่ยคือการ เขาเรียกว่าเปิดจิตโดยที่เราไม่รู้ตัว สังเกตไหมคะว่าช่วงเผลอๆของมนุษย์โดยส่วนใหญ่อะค่ะ มักจะเอาเวลาไปคิดเรื่องราวลบๆ และเขาหารู้ไม่เลยว่าช่วงวินาทีที่เราเผลอเนี่ย มันเป็นช่วงที่จิตมันเปิด และมันจะดึงดูดสิ่งแบบนั้นง่ายแบบ เร็วมาก ครูมักจะมีสติ และจะใช้เวลาช่วงเผลอๆเนี่ย คิดถึงปาฏิหาริย์ที่มันจะเกิดขึ้นกับเราอย่างจริงแท้แน่นอนค่ะ เช่น มันจะเป็นอย่างไรถ้าฉัน ได้รับเงินร้อยล้านเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นอย่างไรถ้าครอบครัวฉันมีบ้านมีรถเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นอย่างไรถ้าฉันจะซื้ออะไรก็ได้บนโลกใบนี้ โดยที่ฉันไม่ต้องกังวลเลยว่าเงินฉันจะเหลือเท่าไหร่ มันจะเป็นอย่างไรถ้าได้ ถ้าฉันได้ใช้ชีวิตท่องเที่ยวตลอดเวลาทั่วโลก มันจะเป็นอย่างไรถ้าลูกศิษย์ของฉันทุกคนเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจ มันจะเป็นอย่างไรถ้าพวกเขาเหล่านั้นเติบโตยิ่งใหญ่ สำเร็จง่ายๆสบายๆยิ่งกว่าฉัน มันจะเป็นอย่างไรถ้าผู้คนที่ได้เจอฉันเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจ เห็นไหมคะ ช่วงเผลอๆ มนุษย์ส่วนใหญ่เอาเวลาไปจริงจังค่ะ โดยที่ไม่รู้ว่าเราเครียด หรือไปมุ่งมุ่งมั่น ปนความเครียด เขาไม่รู้เลยค่ะว่าเขาใส่สารพิษ ให้กับการเปิดจิตของเขาค่ะ นี่คือคีย์สำคัญของค่ำคืนนี้นะคะ ครูมักจะใช้เวลาเผลอๆเนี่ยแหละ <laughs> เวลามันจะเผลอมันจะเพลินเนี่ย ครูจะเอามาโปรแกรมนะคะ เจ๋งๆของตัวครูเองค่ะ คิดถึงความเป็นไปได้ ที่มันมีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแบบชัดเจนค่ะ ในแต่ละช่วงเวลาไม่เหมือนกัน ถ้าครูกินข้าวอยู่สมมตินะคะ ครูอาจจะคิดถึงว่ามันจะเป็นอย่างไรถ้าในครอบครัวของฉันนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็หัวเราะมีความสุขร่าเริงเบิกบานกันทั้งครอบครัวเลย มันจะเป็นอย่างไรถ้า พวกเราได้ไปเที่ยวทั่วโลกด้วยกัน เห็นไหม แต่ละช่วงเวลาครูก็ปล่อยจินตนาการในทุกเรื่องราวที่ครูปรารถนาค่ะ อาจจะคนละช่วงเวลากัน หรือครูไปเดินห้างอยู่ ครูรู้สึกว่าจิตครูเพลิน ครูกำลังคิดเรื่องอื่น ครูก็คิดว่าเออ สินค้าขายดีขายหมดผลิตแทบไม่ทัน เห็นไหมคะ มันเป็นการเขาเรียกว่าล็อกจิต ให้จัดการผลลัพธ์เราแบบอย่างเร่งด่วนโดยที่เราสบายๆ และเราก็เชื่อใจด้วย แต่หลายๆคนค่ะ เวลาเราจะล็อกจิตเรามักจะล็อกด้วยความเครียด และเราไม่รู้เลยว่าอันเนี้ยมันเป็นคีย์ที่แพงสุดๆเลยนะคะ ซึ่งคุณสิตาก็เอามาเปิดเผยให้กับพวกเราตรงนี้นะคะ เพื่อจะให้พวกเราทุกคนได้เอาไปสร้างปาฏิหาริย์ในค่ำคืนนี้ ดังนั้นช่วงเผลอๆมันก็มีช่วงที่เราเผลอคิดอย่างอื่นรวมถึงช่วงเผลอๆตอนก่อนนอนด้วยค่ะ พอเราได้ฟังโปรแกรมนี้กับครูเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวนอนกันใช่ไหมตอนนี้พวกเราจะเตรียมตัวนอนแล้วนะครูดาว ระหว่างที่เรากำลังจะนอนนะคะเราจะปล่อยตัวเองขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ให้เรียบร้อย พอจะนอนใช่ไหมคะ นั่งสมาธิเรียบร้อยแล้ว พอใกล้จะง่วงไม่ง่วงแหละให้เราโปรแกรมสิ่งที่เราปรารถนา แบบมีรูปรสกลิ่นเสียงค่ะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแบบชัดเจน โปรแกรมคำเดียวสั้นๆก็ได้ หรือจะมาทั้งจินตนาการเลยก็ได้ นั่นคือสิ่งที่ครูใช้ประจำค่ะ รวมถึงตอนเริ่มรู้สึกตัวในตอนเช้านะคะ นั่นเป็นโปรแกรมที่ขั้นสูงสุดเลย
ขอบคุณมาก
ใครที่ได้อ่านนะคะตำราระดับโลกคงเข้าใจว่าช่วงวินาทีตอนเช้าเลยเนี่ยสำคัญมากๆเลย เพราะพลังจิตพลังกายของเราได้พักผ่อนเต็มที่ เป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกจิตสำนึกจิตเหนือสำนึก มีพลังขั้นสูงสุด ดังนั้นการโปรแกรมในช่วงก่อนนอนและตอนเช้าถือว่าเป็นพลังคำสั่งขั้นขั้นสูงสุดที่จะทำให้เราทุกคนสำเร็จผลในการสั่งปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตตัวเองนะคะ ดังนั้นพวกเราเอาสิ่งที่ครูสอนวันนี้ไปเปลี่ยนแปลงชีวิตกัน อ่ะ ก่อนจะไปในค่ำคืนนี้เชิญชวนพวกเราทุกคนนั่งสมาธิพร้อมกันกับครูสิตาได้ไหมคะ ใครที่เตรียมนอนแล้วนอนไปเลยนะคะ มา ที่สำคัญเราต้องนอนเร็วตื่นเช้านะคะ เดี๋ยวครูจะรีบอาบน้ำนอนแล้วค่ะ มานั่งสมาธิด้วยกันนะลูก คีย์แพงมากนะคะ ของคลิปนี้ตั้งใจช่วยพวกเราทุกคนนะคะ ไปนั่งสมาธิกันลูก
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมาชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา เพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมาชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมาชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา เพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
ขอปาฏิหาริย์จงเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนนะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สายเสกนอนเร็วตื่นเช้า รักษาสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีนะลูก จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้ะ